สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเออร์นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ใน Let's Play ของผมนะครับนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจปราสาทที่ The End กันนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยครับ อันดับแรกครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างนี้ก่อนนะฮะ นี่ครับผมก็ได้ขุด หินนะฮะ ข้างล่างนี้เพิ่มนิดหน่อยนะครับนะก็จะเห็นมันโล่งขึ้นเนาะ ก็มาอัปเดตกันเล็กน้อยนะฮะด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับหินที่ผมได้นะฮะ ผมจะเอาไว้สร้างEnderman Farm นะฮะนะครับโอเค แล้วก็ผมได้อะไรอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือสิ่งนี้ครับเพชร6ก้อนเฮ้ยไม่ใช่6ก้อนดิ6บล็อกครับนะ แล้วเดี๋ยวเราเอาขึ้นไปกันด้วยดีกว่าเนาะว่า มันจะได้สักกี่เม็ดนะฮะ เวลาเอาไปใช้กับ Fortune 3 แล้วนะฮะ โอเคขึ้นมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันจะได้เพชรสักกี่เม็ดกัน ให้เดาอ่ะ เดี๋ยวผมหา Fortune 3 ก่อนนะ โอเค Fortune 3 ครับนี่ครับFortune 3 Unbreak 3 Efficiency 4 อะไรจะดีป่านนั้นไม่มีอีกแล้วบอกเลย กินก่อนครับงำงำโอเค มา ให้เดาว่าได้สักกี่อันนะฮะ โอเค ขุดกันเลย ชึบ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 ให้เดา ได้กี่เม็ดครับ โอเค เดาเสร็จแล้วนะ เก็บปึ๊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 บ16ครับ <laughs> 16 16ครับผม นี่ครับ โอ้โห อ๋อ เดี๋ยวไป craft เป็นบล็อกก่อนครับ เมื่อกี้นะฮะไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผมทำไมบล็อกพวกนั้นมันหายนะครับ เพราะว่าผมเอาไปทำเป็น full beacon นะฮะ ก็เห็นกันแล้วเนาะข้างล่างนะครับ โอเคได้เพิ่มเป็น15บล็อกเยี่ยมมากนะ โอเคครับเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราจะไปThe End กันเลยก็แล้วกันนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ โอเค เอาบล็อกไปด้วยครับ ชึบชึบโอเค ไป เดี๋ยวเราไปสำรวจปราสาทที่ The End กันนะฮะ ว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับ ก็ ผมก็ไปดูคลิปของคนอื่นมาด้วยอีกครั้งหนึ่งแล้ว <laughs> ไปดูของคนอื่นเยอะเหลือเกินนะ ก็ไปดูของคนอื่นมาแล้วนะฮะ ก็ขอเกริ่นนิดนึงนะครับ ว่าจะมี monster ตัวใหม่ด้วยนะฮะ นะครับ โอเคเนาะ ตรงนี้ครับผมก็ได้มาสร้างสะพานไว้นอกรอบนะฮะ ตรงนี้ สวยไหมเนาะ โอเค ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งเดี๋ยวค่อยบอกตอนไปสำรวจปราสาทเสร็จก่อนดีกว่าครับนะ โอเค ชึบไป เดี๋ยวเราไปที่ The End ไปที่ปราสาทกันเลยนะฮะ โอเค ไป โอเค มาตรงนี้ครับ ปึ๊บ เข้ามาใน The End เลย โอเค สิ่งที่ควรทำ ทำไมมันไม่มีเกาะเมื่อกี้ นี่ไงเกาะขึ้นแล้วครับ เมื่อกี้ผมไม่เห็นมันขึ้นเกาะ มันเป็นอะไร มันบั๊กเหรอ ผมก็ไม่รู้ครับ โอเค มาที่ The End สิ่งที่ต้องทำก็คือ ถ้าจะมองสูงก็มองสูงไปเลยนะฮะ ถ้าจะก้มต่ำก็ก้มต่ำไปเลยนะครับ เพราะว่า Enderman นี้มันเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ <laughs> จริงๆเลยนะ จริงๆมันโหดขึ้นมากครับ ผมไม่รับประกันนะฮะ ถ้าเกิดใครจะมองหน้ามันนะครับ ไม่รับประกันนะฮะ จังหวะนี้นะครับ ตัวใครตัวมัน <laughs> โอ้ย โอ้ถ้าตรงไปก็ไม่คุ้มนะฮะ เพราะฉะนั้นผมว่าเราควรสร้างทางไว้ดีกว่าครับ ใช่ เราควรสร้างทางไว้จะดีมากเลยครับ ทางขึ้นเนี่ย โอเค โอเค สร้างมาเลย ชึบชึบชึบ ปึ๊บปึ๊บ โอเคเนาะ ไปลงไปยาวๆ โอเคสร้างครั้งเดียวครับเราก็ได้ใช้มันตลอดแล้วนะเสียเวลาแค่แป๊บเดียว นะโอเคขอเวลาแป๊บนึงให้ผมสร้างก่อน ชึบชึบ เอ้ยไปยิงธนูออกเฉยเลยเสียง Enderman มันหลอนๆยังไงไม่รู้โอ้อย่านะ Enderman อย่ามาตบเรานะ ใจเย็นนะเพื่อนโอเคโอเคโอเคเรียบร้อยนี่แหละครับทางขึ้นของเรา โอเคจากนั้นก็ทุบทางเดิมออกได้นะฮะมันเคืองตายยังไม่รู้ขอทุบหน่อยแล้วกัน นะ โอเคชึบ ทุบออกเลยแล้วกันมันเคืองเหลือเกินเนี่ย นะขอเวลาสักครู่ครับในการทุบ พวกทางตรงนี้ ชึบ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 โอเคเยี่ยมมาก ไป โอเคนี่ครับได้ทางขึ้นใหม่แล้วสวยงามมาก ถ้าผมยิงธนูขึ้นไปล่ะเอ้ยเดี๋ยวมันเป็นช่องวาร์ปใช่ไหมแล้วคราวนี้เกิดผมยิงธนูเข้าไปล่ะมันจะทะลุอีกด้านหนึ่งไหมยิงไป ใช่เอ้ยแสงอะไรขึ้นนะเมื่อกี้ แสง beacon มันขึ้นครับอะไรเนี่ย เอ้าเดี๋ยว <laughs> มันมีแสง beacon ขึ้น มันคืออะไรล่ะครับ ผมอยากรู้จริงๆเลย ทำไมถึงมีแสง beacon มาจากด้านล่างด้วยนะ ไหนดูใหม่ดิ มาจากด้านล่างครับ อ๋อแสง beacon มันคืออะไรล่ะ ไหนลองยิงรัวๆมันก็ขึ้นมารัวๆครับเอ้ยแสงก็สวยดีนะสีเขียวผสมสีเหลือง ใช่สวยดีว่ะ นี่ไงแสง เฮ้ยแสง beacon <laughs> โอเคครับไม่เล่นมากเข้าไปเลยดีกว่าปึ๊บโอเคอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหลูกธนูมันทะลุมาด้านนี้เลยเหรอ โอ้สุดยอดมาเดี๋ยวผมสร้าง safe zone ของผมก่อนแล้วกันเนาะได้มาทั้งทีแล้วเดี๋ยว Enderman มันไล่ตบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชึบชึบโอเคเอาเฮ้ยผมลืมเก็บ fortune 3ไว้ละโอ้ยเวรแล้วชิบหายแล้ว ลืมเก็บ fortune 3ไว้บ้านครับเวรแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่างมันเดี๋ยว ผมต้องไม่ตายเลยแหละไม่ต้องจะไม่ตายต้องไม่ตายเลยครับ <laughs> เพราะว่า fortune 3ติดตัวอยู่นะฮะโอเคโอ้อะไรเนี่ยเซ็งมากๆครับ โอเค นะต้นไม้พวกนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะทุบตรงต้นของต้นแล้วมันก็จะ drop ลงมานะฮะโอเคเข้าใจ <laughs> พูดอะไรให้ยุ่งยาก เอ้ยตรงนี้ถ้าเกิดใช้ silk touch ตีมันจะ drop เป็นสี่เหลี่ยมให้เลยไหมเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมอันนี้ครับเป็นบล็อกของมันเลยนะฮะใช่ใช้ silk touch ตีจะใช้มือตีนะ สงสัยอีกใช้มือตีปุ๊บเป็นบล็อกไหมเอ้ยก็เป็นบล็อกนี่หว่าไม่จำเป็นต้องใช้ silk touch ครับ อ๋อแบบนี้นี่เอง สวยงามมาก เฮ้ยเรามันอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้าหรืออ๋อมันค้างอยู่บนนะครับ นี่ไง จะค้างอยู่อีกไหม นี่ไง โอเค เยี่ยมมากครับ เฮ้ย อยากได้นี่กลับบ้านอีกนะ จะเอาไปปลูกที่บ้านนะฮะ อันนี้สามารถปลูกที่บ้านได้นะครับ โอเค ไป ทุบเอานะฮะ มันจะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ สังเกตง่ายอยู่หรอก ปึ๊บ นี่ไง นี่ไง โอเค เอามาสัก6อันก็พอครับ แล้วก็อย่าลืมเอา end stone กลับบ้านด้วยนะฮะ เพราะว่ามันใช้ในการปลูกไอ้ที่เราไปเก็บมานะครับ จากไอ้ต้นไม้จาก DN เนี่ยนะครับ โอเค นะ ขอเก็บนิดนึงเถอะนะ เดี๋ยวเราไปปราสาทกันเถอะครับ เสียเวลาเยอะ <laughs> เสียเวลาเยอะเพราะว่าแวะไง แวะก่อนไปอะไรประมาณนี้ โอเค ผมจำทางได้ วางเพื่อกันลืม โอเค ตรงนี้ ไป let's go ปึ๊บ กันลืมครับ กันลืม วางไว้หน่อย ตรงนี้นี่ผมไม่ได้ทำทางขึ้นไว้เหรอ อ๋อ ตอนนั้นสงสัยผมใช้ Ender Pearl ขึ้นนะฮะ โอเค ไป ขอกินก่อน โอ้โห อาหารมัน รู้สึกว่าหลอดอาหารจะลดเร็วกว่าเดิมอะครับ ใช่ โอ้โห Enderman เกิดรัวๆ โอ้ อย่านะจ๊ะ ไม่เอานะ Enderman มันไม่ใช่แค่ ไอโหดขึ้นครับ มันโฉดขึ้นด้วยครับ แบบประมาณว่าสู้มันแทบไม่ได้เลยอะขนาดชุดเหล็กทั้งตัวนี้สู้มันแทบไม่ได้เลย สู้แบบซึ่งๆหน้าไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะ warp ไง แล้วมันก็ตี warp ตี warp ตี ผมทำอะไรมันแทบจะไม่ได้นะครับ ซึ่งดาบผมมันก็ อยู่ในระดับโอเคนะ แต่ว่ามันต้องชาร์จแล้วก็ตีนะ ตีรัวๆเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะฮะ คือเราเสียเปรียบมันค่อนข้างที่จะมากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปมีเรื่องกับมันเลยดีกว่านะ โอเค ไปเดอะพูไป ถึงไหมเนี่ย ถึงไหม ถึงไหม ลุ้นลุ้นลุ้นอึ๊บ โอเค ถึงครับ เยี่ยมยอด โอเค ปราสาทอยู่นี่นะฮะ โอเค มุ่งหน้าไปแล้วครับ อ๋อ สุดยอดมาก มันมีพวก เกาะลอยฟ้าด้วยนะฮะ ก็สุดยอดมากครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจกันครับ จังหวะนี้ เดี๋ยว มันเคืองหน้าเคืองตา อย่างนี้ต้องทุบเลยละกัน โอเค เก็บกลับบ้านครับ โอเค มา นี่แหละเว้ย ปราสาท ที่ DN นะฮะ สวยงามมาก ยังกับประภาคารเนี่ยครับ มันแบบว่าสูงขึ้นไปเลยนะ เออว่ะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เฮ้ย เข้าไปเลยได้มาเฮ้ย เดี๋ยว อู้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย what the fuck โอ๊ย มันดักอยู่หน้าประตู เมื่อกี้มันจะยิงผมแล้ว มันยิงไปโดนเพื่อนกัน <laughs> เดี๋ยว มันยิงกันเองนะ เฮ้ย ยิงกันเองทำไมนาย <laughs> เดี๋ยวนะ ดูดิใครจะตายก่อนกัน เดี๋ยว <laughs> นะ เดี๋ยวมันยิงกันเองเหรอ มาปุ๊บก็ยิงกันเอง คุณเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมครับ โอ้โหแมน <laughs> หายไปต่อหน้าต่อตาด้วย อ๋อ ตีกันเองเฉยเลย เมื่อกี้มันจะยิงอัดผมนะฮะ ไม่รู้มันเป็นลูกอะไรนะครับ โอเค อุ้ย the fuck อะไรเนี่ย ตกใจหมดเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ย มันวาร์ปได้ด้วยเหรอ เอ้า โคตรเซ็ง โอเค เอ้า เดี๋ยว อันนี้ทางขึ้นใช่ไหมเนี่ย อย่าบอกนะว่าทางขึ้น เออ แต่มันก็ขึ้นง่ายอยู่นะ เออ ก็ขึ้นง่ายอยู่นะ แต่ถ้าตรงไปนี่ก็ GGWP ครับ โอ้ยเยอะอุ้ย ดูดูดู โอ้ย เฮ้ย บินได้ บินได้ เฮ้ย ชิบหาย เอ้ย บินได้ แต่เลือดไม่ลดด้วย เอ้า GG เอออย่า เออ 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 บินได้เลือดไม่ลด เอ้ย ดีดีดี เฮ้ย แต่มัน9วิป่ะ อ๋อ เริ่มเข้าใจแล้ว เป็นไง เออ เออ เอ้ย ใจเย็นพวก เออ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว <laughs> ผมไม่ต้องต่อบล็อกขึ้นมาเลยเหรอ เอา ขอบคุณครับที่ขึ้นมาส่งไอ้พวกลูกกลมๆพวกนี้ มีกล่องให้ด้วย ขอบคุณครับที่มาส่งด้านบน เดี๋ยวมันเกินไปแล้ว อย่า เออ ไปชนตรงนู้นแหละ เออ อ๋อ ผมเริ่มเข้าใจแล้วครับ คือไอ้กลมๆที่มันยิงมาใส่เราเนี่ย มันทำร้ายเราไม่ได้ครับ แต่มันจะทำให้เราลอยนะฮะ พอลอยเสร็จมันจะ ลดเลือดเราโดยการ โดน falling damage นะครับ ใช่ มันจะประมาณนั้นนะครับ ก็คือไอ้ลูกนั้นไม่ลดเลือดเราเลย แต่ว่าจะทำให้เราลอย พอลอยจนมันหมดฤทธิ์ของมัน จากนั้นเราก็ตกมาตายครับ ใช่ประมาณนั้นเลยนะฮะ โอเค แต่อย่างน้อยมันก็พาผมขึ้นมาบนนี้แหละเว้ย แล้วก็มีกล่องครับ มาเดี๋ยวเรามาเปิดกัน เอากล่องซ้ายหรือกล่องขวาก่อนดีครับ ขวาร้ายซ้ายดี เอาซ้ายแล้วกัน ปึ๊บ โอ้โห เหล็กกี่ก้อนเนี่ย7ก้อน โอ้เพชร4ก้อน ขอบคุณครับ โอ้ทองก็4ขอบคุณครับ โอ้ประเด็นมันก็คือมันมีอันนี้ด้วยครับ กางเกงเพชรนะฮะ ไปดูกัน ชึบ yes feather falling 4ครับ อะไรจะดีปานนั้น โอ้โห ใส่เลยแล้วกันได้ไหม ใส่เลยได้ไหม ใส่เลย <laughs> พูดถึง falling damage แล้วเมื่อกี้ใส่เลยกันนะฮะ feather falling นะครับ ช่วยในการ ลดแรงกระแทกนะฮะ ในการตกจากที่สูงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นรองเท้าต่อไป 1 2 3 ชึบ Blaze protection 3เอ้ย โอเค เอ้ย แต่มี feather falling 4ขอบคุณครับ มาดูกางเกงครับ 1 2 3 ชึบ อะไรเนี่ย projectile protection โอ้ ขยะอีกแล้วอุ้ย แต่ว่ามัน4เลยว่ะ เลเวล4เลยครับ unbreak 3ขอบคุณครับ อย่างน้อยมันก็กางเกงเพชรแหละครับ แล้วก็มันให้ เลเวล4มาด้วยนะครับ projectile protection มันใช้ทำอะไรไม่รู้นะครับ projectile protection ผมไม่รู้นะครับ ใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะฮะ นะครับ โอเค 1 2 3กล่องนี้เลยแล้วกัน ชึบ อือหือ โอ้เดี๋ยว โอ้โห เกาะเพชรเดี๋ยวมาดูรองเท้าก่อนครับ1 2 3ชึบ Deep Strider 3 โอ้โห Fire Protection 3 นี่แหละครับที่ต้องการ Deep Strider ขอบคุณครับ โอ้ยอะไรจะดีป่านนั้น โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูนี้บ้างชุดเกราะนะฮะ1 2 3ชึบFire Protection 4 โอเคก็ใช้ได้อยู่Unbreak 3 ขอบคุณครับ แล้วก็เกราะเพชรด้วยขอบคุณครับ โอ้มันดีตรงนี้เหรอเว้ยเฮ้ยทำไมมันให้แต่ของ enchant ดีๆทั้งนั้นเลยครับ ใช่ใช่มันให้แต่ของ enchant ดีๆนะเฮ้ยใส่เลยแล้วกันได้ไหมใส่เลยได้ไหมแต่รองเท้าผมใส่ Feather Falling ยังไม่เปลี่ยนเป็นรองเท้าเพชรนะฮะเผื่อตกจากที่สูงแล้วผมโดนไปเต็มๆนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปชั้นต่อไปกัน ฮะ อะไรเนี่ยหมดแล้วเหรอ โอ้เซ็งอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยยังจะตามขึ้นมาเวน มีปราสาทอีกไหมมีปราสาทอีกไหมมองจากที่สูงมีเปล่า ถ้ามีนี่ไปอีกเลยนะ ผมไม่เห็นเลยครับ ไม่เห็นแสดงว่าไม่มีนะฮะ โอเคสงสัยต้องได้สำรวจหาเพิ่มนะฮะเห็นน้องๆบอกว่ามันจะมีหัวมังกรให้เก็บด้วยนะครับแล้วก็ปีกนะฮะเอาไว้บินนะครับ ผมไม่เจอ <laughs> ผมไม่เจอเลยครับ เพราะฉะนั้นก็คือต้องหาปราสาทเพิ่มแล้วก็ หาพวกปีกแล้วก็หาหัวมังกรนะฮะ นะครับโอเคก็อย่างที่ว่าแหละปราสาทนี้ไม่มีเลยครับเพราะว่ากล่องมันก็มีเท่านี้แหละเนาะนะครับ มีแค่2กล่องเท่านี้เองเฮ้ยอยู่ดีทำไมมันสว่างวะเอ้ยเอาเนี่ยโอ้ยโดนอีกแล้วเวยเอ้ย ไม่จบใช่ไหมไม่จบใช่ไหมไม่จบใช่ไหมไม่จบ อะไรเนี่ยใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยเฮ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นเพื่อน เป็นไงเป็นไง มา come on man come on man อย่าอ๋อมัน warp ได้มัน warp ได้มัน warp มาอยู่นี่ครับโดนดาบไป1ดอก2ดอกก็ร่วงแล้ว โอเคอยู่ข้างล่างนี่อีกตัวนึงธนูไม่เข้าอ่ะเพราะฉะนั้นรอยนี่หมดแล้วเราไปบวกกันครับ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมัน คล้ายๆกับเต่าเปล่าเปิดปิดกระดองได้ด้วย <laughs> โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นอ๋อแท่งนี้มันส่องแสงเหรอเวลาผมทุบแล้วแสงมันหาย ใช่แท่งนี้มันส่องแสงครับ ใช่แล้วแล้วสามารถทุบกลับบ้านได้ด้วยนะ ข้อดีของมันแล้วผมอยากทุบกลับให้หมดเลยนะ นี่ครับใช้มือทุบธรรมดาก็ได้ครับโอเค นี่ครับใช้มือเปล่าทุบ ชึบทุบก็ได้แล้วนี่ไง5อันโอเคเยี่ยมมาทุบกลับให้หมดเลยมันมีวิธี craft ไหมครับถ้าเกิดมีวิธี craft บอกผมหน่อยนะ บอกผมที่ Facebook Fanpage นะฮะ นะครับบอกผมหน่อยนะผมไม่รู้นะ <laughs> บอกหน่อยนะครับถ้าเกิดใครรู้นะ มาบอกผมที่ Facebook Fanpage นะฮะบอกที่ YouTube ผมมองไม่เห็นไอ้นั่นนะครับมองไม่เห็นภาพนะฮะไปโพสต์บอกผมที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ โอเคขอบคุณครับ เยี่ยม12อันเยี่ยมมากโอเคลงเลยแล้วกันมี Feather Falling 4กลัวอะไรเล่าเฮ้ยเดี๋ยวมัน Feather Falling 4เปล่าวะ โอ้โหหัวใจลดแบบรัวๆ แต่ก็นี่หัวใจขึ้นแบบรัวๆมีเท่านี้เหรอของหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอเนี่ย จริงดิ ไม่มีชั้นใต้ดินเหรอ โอ้โหเซ็งมาก หมดแล้วจริงๆครับ ไม่มีครับ มีเท่านี้ครับ โอ้จะพูดไปก็ไม่มีชั้นใต้ดินด้วยนะฮะ โอเค ทำใจครับ ไม่ได้ปีกกับหัวมังกรเลย แต่ก็ถือว่าได้ของปลอบใจนะฮะ ก็คือ ได้ไอ้นั่นมานะครับ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ ไอของ enchant นะฮะ มีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว Enderman ได้ยินเสียง อู้มันไล่เราอยู่ครับ มันไล่เราอยู่ วิ่ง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 สิครับรออะไร เฮ้ย อยู่ดีๆ มาไล่ตบผมเฉยเลย ไอ้เวรเอ้ย เดี๋ยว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  อย่า เฮ้ย มัน อุ้ย มันขึ้นมาได้ด้วยเหรอ เออ ไม่เอา โอ้ย เวรเอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้โห ต่อหน้าต่อตา ต่อหน้า ต่อหน้า ต่อตา ต่อหน้า อุ้ย อะไรเนี่ย ยังไม่ทำอะไรให้นายเลยนะ อะไรวะ ผมมองหน้ามันตอนไหนครับ ผมอยากจะรู้เหลือเกิน ผมมองหน้ามันตอนไหน ฮะ <laughs> มาไล่ตบผมเฉยเลย โอเค มี โอ้ย เบี่ยงเมาส์ไปทั่วเลยผมเนี่ย ว่าแล้วมันทำไมถึงไล่ตบ มันมีเท่านี้เหรอ มันออกจากกว้างใหญ่นะ แต่มันมีเท่านี้จริงเหรอ มันก็น่าจะใช่ครับ <laughs> นะ โอเค เดี๋ยวเราเดินสำรวจอีกสักหน่อยนะฮะ เผื่อเจอปราสาทอีกปราสาทหนึ่งเดี๋ยวเราสำรวจเพิ่มนะครับ ไม่รู้จะเจอไหมเนี่ย แต่ถ้าเจอก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะฮะ ใช่ใช่เป็นเรื่องที่ดีมาก เดี๋ยวเราลองเดินไปด้านนู้นเนาะ โอ้ข้างล่างนี้ โอ้โห ตกลงไปนี่ก็ GGWP กันรอได้เลยนะครับ <laughs> ไม่เหลือเดี๋ยวครับ ตรงไปสูงขนาดนั้น มีไหม มีปราสาทอีกไหม อยู่ใกล้ๆนี่มีเปล่า ผมว่าไม่น่ามีว่ะ ปราสาทมันมีขนาดของมันไหมครับ หรือว่ามันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว มันมีใหญ่กว่านี้ไหมพูดง่ายๆเถอะ มีใหญ่กว่านี้ไหม ดูว่านี้เป็นรูปแบบของมันอยู่แล้ว น่าจะเป็นรูปแบบของมันอยู่แล้วนะฮะ เท่านี้ โอเค อยากเจอปราสาทอีกนะ มีเปล่า อยากเจอปราสาทอีกนะ ไม่มีจริงเหรอ ผมวางบล็อกเพื่อไม่ให้ผมลืมทางกลับนะครับ โอเค อุ้ย โอ้โห มันอะไรกันวะเนี่ย มันมีจริงด้วย โอ้โห ผมเจออะไรเนี่ย โอ้โห มันอะไรกันฟะ อุ้ย วางบล็อกก่อน มันอะไรกันเนี่ย โอ้ย สุดยอด โอ้โห โอ้โห มีใหญ่กว่านี้ด้วยเหรอ โอ้พระเจ้าช่วย โอ้ my god โอ้โห ไม่สำรวจไม่ได้นะครับ อุ้ยเดี๋ยวต้องหาทางไปทางนู้นก่อนวิ่งอ้อมใช่ไหมโอเคเยี่ยม โอเควิ่งอ้อมครับวิ่งอ้อมมันมีทางไปอยู่นะฮะ โอ้โหมีใหญ่กว่านี้ด้วยเหรออันนี้อันเมื่อกี้คือปราสาทเล็กๆใช่ไหม โอ้โหอันนี้คือน่าจะใหญ่สุด <laughs> ใหญ่สุดโอ้เดี๋ยว มีแบบรัวๆโอ้โหมีแบบรัวๆด้วยงานนี้ไม่เจอปีกมันไม่ใช่ละมึงเอ้ยไม่เจอปีกก็ไม่เหลือแล้วเอาเดี๋ยว ทางไปนี่ถูกจำกัดอีกแล้วครับ โอ้โหมันจะจำกัดอะไรกันนักหนานี่ฮะเป็นบริษัทจำกัดกันหรือไง เวนเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยจะ เกือบไปแล้ว โอ้ ธนูเวน ไม่มีประโยชน์เลยใน The End เนี่ยเอาออกเลยแล้วกันนะ โอ้ โอ้อะไรจะ lucky ขนาดนั้นครับเจอแบบ double ปราสาทใหญ่ด้วยนะ ปราสาทใหญ่ด้วยนี่คือสิ่งที่ผมต้องการ นะครับโอเค จัดสิครับรออะไร สำรวจเลยครับ Ender Pearl ถึงไหม สาธุขอให้ถึงทีเถอะอึบอึบโอเคขอบคุณครับแล้วตอนกลับล่ะ ชิบหายเอ้ยไม่ถึงตอนกลับเลย อ๋อพี่เลยเหรอขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ครับโอ้งานนี้ไม่เจอปีกให้มันรู้ไปครับ ให้มันรู้ว่า The End นี้มันเฮงซวยมากถ้าไม่เจอปีกนะหรือไม่เจอหัวมังกรนะ โอเคอู้สองปราสาทอยู่ใกล้ๆกันเลยเหรอ อะไรจะดีป่ะนั้นโอ้ลงได้นี่หว่าไม่ต้องใช้ Ender Pearl เยี่ยมเยี่ยมแล้วอันนี้มันหลุมอุ้ย หลุมดักควายโอ้ หลุมดักควาย โอ้ยดีนะ ไม่ครับนายกล้าเล่นแบบนี้เลยเหรอไม่ครับฮะ โอ้โหมีหลุมดักควายด้วย โอ้ อะไรจะขนาดนั้นเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันครับเอาตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปเอาตรงนู้นกันนะฮะ เวนเอ้ย โอเคไปสำรวจกันครับสำรวจให้มันหมดไปเลยคลิปนี้นะเอาให้มันถึงที่สุดครับ โอเคเดี๋ยวค่อยตัดต่อคลิปเอานะเดี๋ยวคลิปจะยาวต้องตัดต่อเยอะๆครับแล้วก็สำรวจเยอะๆตัดต่อเยอะๆนั่นแหละจะทำให้คลิปสั้นแล้วก็อู้หูเดี๋ยวอุ้ยเฮ้ยยิงใส่เพื่อนอีกดิเฮ้ยบอกให้ยิงใส่เพื่อนไม่ได้ยิงใส่เราอย่าเอื้อไม่ใช่นินจา นั่นไง โอ้โอเคโอ้มันทางลัดนี่หว่า เฮ้ย เวนเอ้ย เดี๋ยวขอทางเข้าก่อน อย่าตีเรานะจ๊ะไม่เอานะจ๊ะ โอเคเข้าได้แล้วโว้ยโอ้ยอะไรของมันเนี่ย โอเคข้างล่างนี้ไม่มีอะไรเนาะกลับมาสำรวจโอเคไม่มีครับขึ้นยาวๆ เฮ้ยมันทำให้เราลัดขึ้นไปด้านบนได้ให้เราบินได้เลยนี่หว่าเฮ้ยขอขึ้นไปหน่อยพวก มันรู้สึกขี้เกียจขึ้นบันไดยังไงไม่รู้ครับเพราะฉะนั้น ขึ้นจังซี่เลยละกัน จังซี่เลยละกัน ขึ้นยาวๆครับเดี๋ยวเอาธนูมาก่อนผมต้องใช้ยิงไอ้พวกเวนนั่น อย่านะจ๊ะ เฮ้ยมีทางไป เวนเอ้ยใครยิงวะเนี่ย เป็นโอ้โหธนูปักหัว ตัวเอง ได้บอลใช่ไหมบอลใช่ไหมขึ้นไปบวกเอ้ยตกโอเคไม่เป็นไรครับเฮ้ยยบ อ๋อแมนเจ็บนะเว้ย เจ็บนะเว้ย ขึ้นบอกเลยเลือดนี้รียังกับยารีเจน2นอไม่เป็นไรแน่นอนขึ้นมาเอาติดด้วยนะ เอาขึ้นไม่ได้โอเคจังซี่เอาไม่ได้ด้วย โอเคเอาโอ้โห ยังไม่ถึงบนสุดอยู่ละโอ้ยขอแท่งก็แล้วกันแท่งอันนี้เนี่ยมันเหมือนกับท็อตหรือเปล่าใช่ไหมประมาณนั้นเนาะแต่มันสวยกว่าท็อตครับ อุ้ย มาตอนไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยมีอันนี้ด้วยเฮ้ยขอบคุณครับอยากเอากลับบ้านจังเลยอ่ะเดี๋ยวโอ้เวนใครมันยิงเมื่อกี้ฮะเฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยครับมีป้ายอะไรด้วยเนี่ยขอบคุณครับเดี๋ยวมาเอามีแต่ของหน้าโด้ทั้งนั้นเลย เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงฮะ เป็นยังไงโอ้โหมันอยู่กันเป็นล้านเดี๋ยวเอ้ยแต่มันลดเลือดเราไม่ได้นี่หว่า <laughs> ลดเลือดเราไม่ได้เดี๋ยวเอ้ยเลือดลดชิบหายเดี๋ยวมันมาลดอะไรนี่ไง เอาจังซี่แล้วกันอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยอะไรมันตอบเมื่อกี้เอาแล้วหายไปไหนเพชรเมื่อกี้เอาเพชรหายหมวกหายด้วยเวนเอ้ย เป็นไง เฮ้ยมันสูงไม่เอาเฮ้ยกลัวความสูงเฮ้ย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 อย่าเฮ้ยรีบหมดไปได้ละหมดไปซะ ขอร้องแหละ โอเค โอ้เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆก่อนครับ เอาเรื่องเหมือนกันให้พวกบ้านี้ โอ้โหข้างบนยังจะมีอีกเหรอ เวนเอ้ยเวนเอ้ยออกไป ไปหมดเลยพวกเวนพวกสารเลวออกไปเอ้ยอย่าไม่โดนโอ้ย มันรู้สึกจะไม่ไหวยังไงไม่รู้ลงก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนอะไรเนี่ยฮะ โอ้ เดี๋ยวอุ้ยกูกลับไปด้านนี้ก็ได้โอ้ยไม่เอาแล้วเวนเฮ้ยเดี๋ยวนะ ชึบจังซี่แล้วกันจังซี่แล้วกัน จังซี่แล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโดนจนได้เฮ้ยเข้าโอเคเอาจังไดล่ะเอาจังไดล่ะเอาจังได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 เอาห้องนี้ไม่มีอะไรเหรอหลอกมาทำไมวะเนี่ย มีข้างบนอะไรมีอะไรไหมไม่มีครับมีแต่แท่งไฟ โอเคก็ใช้ได้อยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวเราขึ้นไปบนนี้ก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยไปบนนู้นโอ้มันจะใหญ่ไปไหนวะเนี่ย สงสัยคลิปยาวต้องทำ EP 2ด้วยมั้งเนี่ย นะถ้ามันยาวเกินก็ต้องทำแหละครับ เฮ้ยมา ชึบชึบโอ้มันสุดยอดมากครับอุ้ยเดี๋ยวไอ้จัดอ๋อโอ้ยเวน สร้างทางขึ้นภาษาอะไรเนี่ยไหมครับ โดดแล้วติดเฉยเลย เวนเอ้ย เหลี่ยมเยอะนะเรา เหลี่ยมเยอะนะ ผมคิดว่าเอาจังซี่แล้วกันครับ เวน เฮ้ยเฮ้ยขอผักส่งอีกหน่อยได้ไหม เฮ้ยบินได้บินได้ครับบินได้อ๋อปีนเลยก็แล้วกัน ไม่คิดมากอะไรครับ <laughs> ปีนมันเลยแล้วกัน ทุบบอกเลยพังแหลกปราสาทนี้ไม่มีหรอกปราสาทสำหรับผม อะไรอีกอร่อยอร่อยฮะอร่อยฮะอร่อยฮะ อ๋อขึ้นมาบนนี้ก็ มีต่ออีกละ <laughs> มีต่อไหมเนี่ย เฮ้ยนี่กลับบ้านได้เปล่าทุบกลับบ้านได้เปล่าทุบไม่ได้เหรอกูใจคอทำได้อะไรเดี๋ยวทุบไม่ได้จริงดิเอ้ยได้ใครว่าไม่ได้โอ้แมน เฮ้ยของใหม่ของใหม่ โอ้แมนขอบคุณครับ โอเค มันมีอยู่ข้างๆด้วยนะฮะแต่ผมจะยังไม่เอาเพราะว่าถ้าตกมันตกไปด้านล่างแน่นอนนะครับ เอาสักสองอันก็น่าจะโอเคแล้วแหละ ยังไงล่ะยังไงล่ะ ยังไงล่ะฮะยังไงล่ะยังไงล่ะยังไงยังไงฮะ โอเค มาขึ้นมาตรงนี้ได้ครับ เมื่อกี้รู้สึกมันจะ drop หมวกให้ด้วยนะ แต่มันอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยมัน drop อยู่ตรงนี้ครับหรือว่ามันทำลายกล่องเราวะ หรือเปล่าครับโอ๊ยอะไรเนี่ยฮะ โอ๊ยมันติดอะไรกันนักหนาเดี๋ยวเราขอขึ้นหน่อย ต่อบล็อกขึ้นเลยแล้วกันนะ อย่าหาว่าเสียมารยาทในการขึ้นเลย <laughs> มันทำโอ๊ย เตรียมบล็อกมาเยอะๆเลยรู้อย่างนี้เนี่ยฮะ เอ้ยขึ้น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  โอ้โหข้างบนยิงกันใหญ่เลย เฮ้ยพี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งยิงได้ไหม เดี๋ยวเราขึ้นก่อนขึ้นก่อนใจเย็นพวก ใจเย็นนะจ๊ะ อย่ายิงเราเลย อึ๊บโดดมาเล็งเหนียวไก่ออกไปเหนียวไก่มันตายยากจังวะเอื้อนี่ไงนี่ไง The Matrix บอกเลยยิงไม่โดนไอ้พวกเวนเอ้ยมายิงไม่โดนยิงต้องหลายดอกแล้วโอ้ยมันจะเยอะไปไหนวะเนี่ยเก็บก่อนแล้วกัน เฮ้ยหรือว่าผมจะอาศัยไอ้ลูกกลมๆนั้นปีนขึ้นไปดีครับเฮ้ยน่าสนว่ะโอเคไป ผมไม่ฆ่ามันแล้วกัน โอเคไม่ฆ่ามันแล้วกันครับ เฮ้ยนี่ไง โอเค7 วิ7 วิรีบขึ้นดิรีบขึ้นโอเคโอเคต่อเวลาให้นั่นแหละขอบคุณมาก มันเกินไปละมันเกินไปละ เดี๋ยว เกินไป เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะโอ้ผมพังขึ้นอุ้ยกอง โอเคครับกองมีกองอุ๊มันอะไรพอได้แล้ว พอได้แล้ว <laughs> พอ โอ้ยมันอะไรนักหนาวะเนี่ย โอเคครับโอเคโอเคมันเฮงซวยมากไอ้พวกเวนเนี่ยเวนเอ้ย นี่ไงหมดธุระกับพวกนายแล้วพวกหมดธุระแล้วเอ้ยอย่าเอ้ยมันทะลุตัวเราเฉยเลยว่ะ เออนั่นไงทะลุ <laughs> โอเค นะครับเอาหมวกพังเลยล่ะ โอเคเนาะเอาเป็นว่าต่อกันคลิปหน้านะฮะก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเปิดกล่องพวกนี้เราได้อะไรนะฮะแล้วก็สำรวจปราสาทใหม่ด้วยนะครับโอเคครับผมแล้วสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอเคครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ